เครื่องเขมือบนะครับ ตัวนี้มอเตอร์สิบแรงม้าสองตัวนะครับ ขับแกนราวเฟืองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลอง on เครื่องกันดูนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีแผงควบคุมนะครับ เบื้องต้นง่ายๆ เรากดไปที่ตัว เอฟ หนึ่ง นะครับ เพื่อทำให้ตัวแกนเพลาขับเนี่ย วิ่งทำงานวิ่งขับเข้าหากันนะครับ ส่วน เอฟ สี่ นี้จะเป็นตัวที่ทำให้ตัวแกนเพลานี่หยุดทำงานนะครับ อ่า เดี๋ยวเรากด เอฟ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาลองย่อยตัวไฟเบอร์กลาสตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกสีน้ำตาลนะครับ มาลองย่อยตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แบบหนานะครับ